สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile นั่นเองนะครับเขาร่วมมือกับในส่วนของ Anime Dragon Ball Super นั่นเองนะผู้ชมครับก็จะมีตัวละครจากDragon Ball นะครับที่เป็น costume นะครับไม่ว่าจะเป็น Freezer นะครับโกคูนะครับแล้วก็เบจิต้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยโอเคครับผมเวลาที่เราอยู่ในล็อบบี้นะครับก็จะมีตัวละครให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นโกคูเบจิต้านะครับผมโกฮังพิโกโลแล้วก็ฟรีเซอร์นั่นเองนะครับเราเล่นโกคูแล้วกันเนาะตัวละครแต่ตัวรู้สึกว่ามันจะมี skill โจมตีที่แตกต่างกันไป1 skill นะครับก็จะเป็น skill ultimate นั่นเองท่านผู้ชมครับ เราเล่นโกคูแล้วกันเนี่ยน่าจะเป็น skill ตัวนี้นะครับที่มีติดตัวแต่ละคนเนาะถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็น เบจิต้านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้โกคูเหมือนเดิมแล้วกัน มาแล้วท่านผู้ชมครับตอนเปิดตัวนี้ก็บอกเลยว่าอลังการงานสร้างสำหรับโหมดตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดที่ไม่ได้จัดอันดับนั่นเองท่านผู้ชมครับตัวโหมดสามารถเล่นคนเดียวแบบโซโล่ได้เล่น duo squad ก็เล่นได้เช่นกันนะครับผมนี่คือเราสามารถได้เล่นตัวละครที่เป็นตัวละครจากดราก้อนบอลแบบนี้ผมว่าโหมดนี้ค่อนข้างสนุกเลยนะครับแล้วที่ผมเล่นอยู่มันจะเป็นตัวเวอร์ชัน beta นั่นเองนะครับส่วนเวอร์ชันหลักเนี่ยครับตัวโหมดนี้ต้องดูด้วยนะว่ามันเปิดกี่โมงอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับคือผมทำคลิปก็เลยมาอัดในเวอร์ชัน beta ตอนที่ผมอัดคลิปตัวเซิร์ฟหลักยังไม่เปิดนั่นเองนะครับโอเคลงมาแล้ว นี่มันจะมีตัวทักษะในการ dash แบบนี้ ถือว่าแปลกดีนะแล้วก็เก็บทักษะพวก พลังโจมตีต่างๆเพิ่มเติมนะครับ นี่ เก็บมา เก็บของก่อนเป็นเกาะดราก้อนบอลนะ นี่เกาะของชาวนาเมกใช่ไหม เก็บครับ โอเค มันมีเกจสีฟ้าด้วยนะครับเวลาที่เราเก็บเกจสีฟ้าเต็มครับเราสามารถ ทำการแปลงร่างได้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันจะมีปุ่มแปลงร่างอยู่หรือว่าทำการอัปเกรดกัน นี่ อัปเกรดครับผมเราได้ของซ้ำเอาเฮ้ยโดนดิ โดนคนป่วนว่ะโดนคนป่วนว่ะ เฮ้ยโดนว่ะ ไหวไหมเนี่ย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  KO ไปดิ แต่กล่องยังเป็น PUBG เหมือนเดิมนะ น่าจะปรับรูปแบบกล่องด้วยนะผมว่า มันจะเจ๋งเลย เดี๋ยว นี่ต้องโดดขึ้นไปแบบนี้ นี่สามารถเหาะแบบนี้ได้ แต่ว่าเราจะไม่ไปไหนไกล เราจะลงตรงนี้ลงเพื่อเราจะฟาร์มทรัพยากรนั่นเอง โอเค เปิดของก่อน ของพึบเลยนะ โหมดนี้สนุกมาก สำหรับใครที่แบบไม่ได้เล่น PUBG นานแล้วนะ อยากกลับมาเล่นนะครับผมว่าโหมดนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ โอเคเดี๋ยวทำการอัพเลเวล อัพต่ออัพไปอีกครับผม มันเต็มขนาดนั้นเลยเหรอวะ เก็บอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ทำการ dash นะ จริงๆมันจะชาร์จปล่อยพลังแบบนี้ได้ด้วยนะ คือเราเวลาที่เราเก็บมาครับมันเหมือนจะมีตรงเนี้ย แต้มอยู่ เวลาใช้ก็ กดค้างนะครับเป็นการชาร์จแล้วก็ปล่อยเดี๋ยวไปลองหา ศัตรูในการใช้หน่อย แบบว่าสวยดีนะ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานรู้สึกว่ากราฟิกตัว PUBG ถือว่าดูดีมากเลยนะเปิดกล่องกัน โอ้ของเพียบเลย เกาะเลเวล3เกาะ ชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้ว โจมตีครับโจมตีใส่ ฟรีเซอร์สู้หน่อยดิ สู้ผมหน่อยเคโอ เดี๋ยวทำการ
Airdrop has 30 seconds to arrive.
เพิ่มเกาะหน่อย เพิ่มเกาะหน่อยเฮ้ยมี airdrop ว่ะสามารถเรียกเทพเจ้ามังกรได้ไหมเนี่ย อ่ะได้ของเพียบเลย โอเค โอ้ airdrop อยู่โคตรไกลเลยอะ ถ้าเราเหาะได้นี่แบบ
I need consumables.
มันจะไปได้ค่อนข้างไกลนะ แต่มันเหาะไม่ได้อะ มันต้องใช้ เฮ้ยตรงนู้น
Airdrop is approaching.
ถ้าเราวิ่งไปแล้วเราเข้าไปมันจะ warp ไหมเนี่ย warp ไป airdrop ไหม ไปครับวิ่งเข้าไปกัน มันเป็นที่ teleport นะ แต่มันไปไหนล่ะ teleport แล้ว เราขึ้นเข้าไปครับ teleport แล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้มา ไกลเหมือนกันนะเนี่ย teleport กลับไม่ได้หรือเปล่า นี่ครับอันนี้จะเป็นอันที่เราสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบแจ่มมากๆเลยนะ เนี่ย กดปุ๊บนี่ ท่านผู้ชมครับเอ้ยคือภาพมันก็สวยใช้ได้นะอย่างกับFortnite ท่านผู้ชมครับ มันต้องแบบนี้นะ PUBG Mobile นะดึงกระแสกลับมา ยาวไปไวซารุน อ่ะ วิ่งเข้าวงครับผมวงลมแบบนี้นะครับเป็นพายุแบบนี้ ขึ้นไป เอา airdrop อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ลอยลงมาเลยนะครับมาตรง airdrop นี่แหละ ไม่มีคนด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เทพเจ้ามังกรจาก airdrop นี้หรือเปล่าคือโหมดเนี้ยมันเป็นโหมดที่แบบเอาไว้เล่นเหมือนโหมดพวก arcade หรืออะไรแบบนี้นะมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่นะเอาไว้เล่นขำๆได้ มีแค่ของเอง แล้วก็แหวน แล้วก็สามารถอัปเกรดตัว
Seconds to arrive.
พลังคลื่นเต่าใช่ไหม แล้วก็อัพได้อีก damage บวก10นะ ยิ่งอัพยิ่งบวกนะครับ damage บวก20 เลเวล3ละ บอกเลยว่าทีนี้โคตรโหดนะ นายเล่นเราแล้วนายเล่นเราแล้วนายเล่นเราแล้วจะพุ่งเข้ามาหาพระแสงอะไร เก็บหมดครับเก็บบอทหมดไม่สนใคร <laughs> ไม่ใช่ผู้เล่นจริงๆไงมันเป็นบอททั้งหมดเลยนะที่เราเจออยู่นะตอนนี้นะครับ แดดช่วยนะครับเวลาตกโดดจากที่สูงนะ HP มันลดอ่ะ เรายืนอยู่ข้างบนอ่ะ เกือบซวยอ่ะ นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง โจมตีเข้าไปสิ
Airdrop has 30 seconds to arrive.
โจมตีเข้าไป นี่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  อยู่ไหนกันเฮ้ย อยู่ไหนกันล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ของได้ของ นี่ เหาะได้นะมันมีไอเทมที่แบบ เราสามารถใช้แล้วก็เราเหาะได้
Airdrop is approaching.
นิดนึงเหลือตัวเดียวอ่ะอยู่ไหนเฮ้ย ออกมาได้แล้วลูกพี่ จริงๆ AirDrop น่าจะปรับในส่วนของตัวเขาเรียกอะไร ไอเทมนะ ให้มันเข้ากับ Dragon Ball หน่อยอะไรแบบนี้นะครับอาจจะเป็นพวก Time Machine หรืออะไรแบบนี้นะเดาๆเอานะ แต่เป็นแบบนี้ก็โอเคแหละ collab นานหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ นู่นไงนู่นไง ฟรีเซอร์ครับ ฟรีเซอร์ครับ ชาร์จแล้ว เรียบร้อย โอเค KO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผมก็วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ